โหหิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป กฐินสามัคคีทอดประจำปีทุกวัดจัดไป หนึ่งปีทอดได้ครั้งเดียวอย่ามัวแต่เหนียวทำบุญกันไว้ ออกพรรษาแล้วมาเจอกัน ออกพรรษาแล้วมาเจอกันทอดกฐินร่วมกัน ได้บุญสุขใจ กฐินนั้นมีหลายกองแล้วแต่พี่น้องจะจองกันไว้ จองได้แล้วแต่ศรัทธาต่างจัดหามา ได้บุญทันใช้ ผลบุญไม่มีวันหมด ผลบุญไม่มีวันหมด ถ้ากลัวจะอดเล่งทำบุญกันไว้ กฐินสามัคคีกฐินเอกเรานี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุขกับแตรวงย้อนยุควงเซอร์ไพรส์พร้อมกัน
อาตมาก็มีความปีติยินดี ต้องขอขอบคุณญาติโยมทุกๆฝ่ายทั้งธรรมกายด้วยทั้งทุกๆอย่างเราถือว่าเรามาทำบุญมันเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทอยู่แล้วในการดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนาเอาไว้ให้คนรุ่นต่อๆไปได้ทำบุญถวายทานศึกษาธรรมะแล้วแต่ว่าใครจะมีปัญญาจะฟ้าเอาได้มากน้อยแค่ไหนขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยที่ได้เอื้อเฟื้อที่พักสงฆ์ควนหวายแดงที่ได้เอื้อเฟื้อปัจจัยกฐินมาเพื่อพัฒนาที่พักสงฆ์ให้มันมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอาตมาภาพก็จะได้อำนวยไวยพรให้หลวงพ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับลูกศิษยานุศิษย์ไปนานๆ
สำนักสงฆ์ควนหวายแดงของเราไม่เคยมีกฐินเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกโอ้ยผมปลื้มมากเลยคนก็มากเขาดีใจกันมากเขาอยากเจว่าให้มีสักอีกต่อต่อไปผมก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกฐานทุกคนที่ว่ามาตรงนี้มาเห็นความสำคัญของชาวพุทธของเราแล้วก็ผมโหลล่วงปู่โหลล่วงพอทำห้านมาตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ผมก็เชื่อล่วงพอที่ล่วงพอว่าลูกเอ้ยทำไปตาสักวันหนึ่งบุญจะเลื่อนทับเลื่อนทับจริงๆด้วยครับขอบพระคุณนะครับ
ประทับใจดีใจที่ว่าความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทางวัดพระธรรมกายเป็นอย่างสูง ขอบคุณแทนพี่น้องชาวบ้านทุกๆคนที่ว่าร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จะเอาไปพัฒนาสำนักสงฆ์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ และก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนให้มีการทอดกฐินสามัคคีขึ้นครับ
กฐินสามัคคีกฐินเอกเรานี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุขกับแตรวงย้อนยุควงเซอร์ไพรส์พร้อมกัน โหหิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธา ละโหร้องก้องไป